ครับวันนี้จะพามาชมตอนเดียว 4x4 2.8 นะครับ อันนี้แปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับ คันนี้หล่อมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนครับผม คันนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ บรรทุกในสวนนะครับ เลือกล้อแม็กเป็น 18 Offset -44 นะครับ อัปเกรดเป็นโช้คอัพ Profender นะครับสำหรับล้อ 18 ตัวนี้นะครับ เพิ่มแค่โช้ค 4 ต้นก็เพียงพอแล้วครับผมไม่ต้องเพิ่มชุดยกก็ได้ครับ ตัวนี้เลือกเป็น Profender นะครับ PAG นะครับ กระบอกเหลืองปรับ 4 ระดับนะครับ ตัวนี้เพียงพอแน่นอน ใช้งานบรรทุกในสวนนะครับ ตัวนี้นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมชุดแปลงหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า GR Sport ไวเทสนะครับนี่ครับ พร้อมกับกันกระแทกด้านล่างนะครับ นี่ครับ เราเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟตัดหมอกให้ทั้งหมดเลยนะครับ เสริมคิ้วซุ้มล้อเข้าไปครับตัวนี้ หล่อมากครับ เก็บตัวอักษรรอบคันคิ้วกระจกนะครับ เป็นสีดำเงาให้ ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กบันไดข้างเหล็กนะครับ ตัวนี้หล่อมากครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มนะครับ เป็นคอก Outlander สีดำนะครับ มีที่ปิดท้ายให้นะครับ ตัวนี้ หล่อมากครับ เดี๋ยวชมด้านล่างนะครับ นี่ครับผมกันชนท้ายเหล็กมีไฟ นี่ครับ ชุดช่วงล่างจะเป็น PAG ปรับ 4 ระดับ 4 ต้นนะครับ ไฟท้ายเราเปลี่ยนเป็น LED ให้นะครับ ตัวนี้ แจ้งราคาก่อนนะครับ อยู่ที่รถเปล่าไม่รวมแต่งนะครับ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 749,000 ครับสำหรับสีเทา เกียร์ออโต้อยู่ที่ 801,000 บาทนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งนะครับสามารถรวมเข้าไปในราคารถได้เลย ทักมาสอบถามทาง LINE แอดได้เลยครับ หรือจะแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0931252269 เซลล์ปลั๊กครับ ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนชาวไร่นะครับ เกษตรกร หรือซื้อไปใช้งานในบริษัทก็ได้ครับตัวนี้ ทักมาสอบถามได้เลย ลูกค้าเก่าประวัติเครดิตดีนะครับ ครอบครองรถยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เกิน 2 ปีฟรีดาวน์ไปเลยครับ จัดให้ครับผม นี่ครับหล่อๆครับ